มันไม่ควรจะหักเพราะว่ามันจะกลายเป็นกันเชียง
นี
นั่น่แหละ
โอ้นี่เจอละ
แล้วก็ง้างได้เลย
ใช่
แล้วก็ง้างตรงนี้ครับ
อ่า จ้างสั้นละสู
โว้ตรงนี้มันกินได้ไหมอ่ะ
ไม่ดีกว่า
โชว์โชว์โชว์
ไม่แต่อันเนี้ยกินได้
อืม
นี่ไงนี่ไง
โอ้โห
ใช่อันเนี้ยตัวเมีย
ไข่
ไข่ครับไข่ครับ
เสร็จแล้วหักเข้าหากันครับ
ว้าว
เอามันไม่ออกอ่ะอุ๊ย
อุ้ย
ร้อนจัดอะ
เฮ้ย เธอ มันลอกกันเชียงฉันออกมาเลยดูดิ นี่ แกะง่ายโคตร ดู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  นี่คือกันเชียงที่พวกเรานะคะกินตามร้าน
เห็นเขียวๆอย่างนี้ไม่ใช่พวกสาหร่ายทะเลนะมันคือ
เนี่ย
ขี้ปู
ใช่หรอ
ใช่ไม่ใช่
ไม่มันคือชาเขียว
ไม่ใช่ฮะ
เดิม
ไม่ใช่ มันคือตะไคร่น้ำ
เหรอ
เอาไปว่ามันกินแล้วกันกินได้
นี่ไม่เอาตัวนี้เลยฉันเอาตัวนี้ ว้าว
กล้ามนี่ไม่ได้แกะ
แกะเองนักเลงพอครับนี่คือส่วนที่ปังแกะมาให้ครับ